แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไม่มีไฟต้องไฟก่อนปะ ซ้ายมือซ้ายมือ ไม่มีหรอ มีปะ อ้าวแล้วทำไมของคุณรถมันขึ้นมา มันบั๊กแน่เลย แก๊งเธอเหรอ ทำไมคนเต็มเลยอ่ะ อะไรอ่ะ
อุ้ยใส่
ฟัง ฟังด้วย ไปอันไหนอ่ะ
เนี่ยพี่คิวรู้
ก็คือผมผมอยากให้แบบว่ามีมีทางออก
ที่ดีกว่านี้ครับ
ใช่ครับให้พวกผมไหมนอกจากตีครับ
เมื่อวานผมไปเคลียร์กับแก๊งนึงมา เรื่องคำพูด เรื่องจกแคปนี่แหละคำพูด
อ๋อครับผม
จะได้ยินน่าน่าจะรู้กันนะผมว่าน่าจะรู้กันนะหรือว่าไม่รู้กันผมเรียกเขาสองสบายให้ผมสอง เอ็ม อ่ะผมเรียกคุณสอง เอ็ม เหมือนเดิมอ่ะ
สอง เอ็ม
ต่อรองได้ครับ แต่ผมให้คุณสอง M
สองระยะเวลาเท่าไหร่
เล่มคืออะไรน้องสองเล่มคืออะไร
อันนี้เลยครับ ไหวไหม
วันนี้เลยเหรอครับ
อยู่ขอเล่มหน่อย
เป็นเป็นแค่คำพูดแล้วก็ขอโทษกันไปแล้วสัก M หนึ่งได้ไหมครับ
ไม่พี่แป๊บนึง สอง M แซนดี้ไม่อยู่ด้วยใช่ไหมของเรา
ใช่ใช่คนถือตังค์ไม่อยู่
ไม่มันต่อรองได้ครับต่อรองได้
สอง M พร้อมจบวันไหนครับผมถามแค่นี้เลย
พอพอจะลดได้ไหมครับ
บอกเงียบบอกบอกเงียบ
สอง M
สอง M พรุ่งนี้ก็น่าจะได้นะครับคนละแสนกันเองอ่ะ
ไหวสุดหนึ่งจุดแปดครับ
ยี่สิบคน
คนรักแม่แห่งชาติ ในดวงจิตเออมัน
ว่าเขารอหลอกผมจริงนะตีก็ตีได้อะคนไม่วางก็พูดอย่างนี้นะ
คน อ่าเข้าใจครับเข้าใจ
เข้าใจครับ
แต่คือว่าตอนนี้คือ พวกผมเพิ่งเก็บตังค์แก๊งกันไปครับมัน คนคนถือตังค์ไม่อยู่เลยครับถ้า ถ้าเป็นสอง M ภายในวันนี้ไม่ไม่ไม่น่าได้ครับ
แล้วถ้าพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ชานมแซนดี้กลับมาวันไหนนะไป ลา
ดาร์กวินหมายถึงอะไรวะ
น่าจะสองวัน
ดาร์ก
ผมไหวสุดพรุ่งนี้จริงๆครับ เพราะว่าถ้าเกิด หัวผมรู้ผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดาร์กดาร์กวินเทอร์ดาร์กวินเทอร์
งานงานถ้า
ไม่ไม่ใช่
เป็น
ให้ให้หัวคุณรู้ด้วยก็ได้ครับจะได้มีวิธี
พี่
หัวผมรู้น่าจะต่ำๆน่าจะห้าล้านนะครับ
แป๊บนึงนะครับถ้าหัวผมรู้อ่ะมันไม่ได้มัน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 ไม่ได้จบแค่นี้เนี่ยครับ ผมกำลัง
ไม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ไม่ใช่ทาง
พี่ไม่เงียบพี่สโล
โอ้
อ่า
ไอ้เหี้ย
สอง เอ็ม ภายใน
แน่
กี่วันนะครับให้ให้กี่วันนะ
ไม่พรุ่งนี้ครับ ไม่เกินเที่ยงคืน
ไม่เขาบอกหนึ่งจุด
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งล้าน ผมให้ได้วันนี้เลยได้ไหมครับ
อ๋อไม่ครับ ผมเอาล้านแปดพรุ่งนี้ครับทางนั้นล้านแปด
พรุ่งนี้คนถือตังค์ยังไม่กลับอ่ะ
ล้านแปดวันเนี้ยครับ
เออตอนนี้แก๊งคุณมีกี่คนครับ
เนี่ยมีที่ที่อยู่มีเท่าที่เห็นเลยครับ
ในสล็อตอะ
อ๋อในสล็อตมียี่สิบครับ
ยี่สิบคนละแสนก็ได้แล้วนะเอาจริง
แต่แต่มันสล็อตผีอะครับ หมายถึงว่าแบบคนที่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่เล่นใช่ใช่ครับ ที่ที่เล่นจริงๆมีมีแค่นี้ครับ แล้วมันเพิ่งเก็บตังค์
สองสี่
แก๊งกันไปอะครับ
แปดสิบสิบสอง
จะไปดันของกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคนถือตังค์ก็ไม่อยู่
ผมเข้าใจคุณนะ ผมเข้าใจคุณนะ แต่ว่าเขาแหลมมาเองอะ
อ่าเข้าใจครับ
ผมก็เข้าใจ
ในในเรื่องนี้นั่นแหละครับ แต่อย่างที่บอกถ้าถ้าสมันมันอีกสองวันเลยอะครับกว่าคนถือตังค์จะกลับมาแล้วสอง เอ็ม ผมว่า
แก๊งอะไรวะ เค
น่าจะหากันไม่ทัน
งั้นเดี๋ยวผมขอคุยขอคุยกับพวกผมก่อนนะครับ
อ่าได้ครับได้ได้
คาลิฟาเหรอ
ได้ครับได้ได้
คาลิฟากับก๊อตว่ะเฮีย
ฮัลโหลพี่ผมขอขอคุยเองจริงๆอันนี้อันนี้จริงๆนะขอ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 คุยเอง
เฮ้ยทะเลาะกันเลยอ่ะอย่าคาลิฟาสู้สู้สู้
น้องไปมึงจะไปคุยที่อะไรกันไปคุยไป
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นคุยกันได้เว้ยเฮียตรงนี้เคลียร์ไปก่อนคนเดียว
เออ
เอฟ ซี เทอร์มอ
ไม่ใช่เราเราก็ เอฟ ซี เขาอยู่
เฮียอะไรเนี่ยกูสับสนไปหมดเลย
ตอนเขาตีอะคติเรายังเชียร์เขาอยู่เลย มันมันน่าจะคุยกันได้
อ๋อหมายถึงอันนู้นไอ้เฮียคุณนุ๊กหมายถึงคนนี้พูดไอ้สัตว์
เออผมมาเคยคุยอยู่ครั้งหนึ่งไอ้รอบที่แล้วอ่ะที่ดีไปนี่อะไรเขาอ่ะลองถามเขาดูดิ
เฮียใช่ก็เฮียเลยเอฟชาวบ้านเยอะจัด
เคยใครดักแชทวะ
เอา เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี เฮียไปก่อนแล้วกัน
เนี่ยคนนี้วะ
ต่อไปผมชื่อโฟกสภาพ
สองวันพันกว่าเรื่อง
ร้อยวันพันเรื่องก็คือคือ
เนี่ยจัด
เก็บเกี่ยวเก็บ
กำลังแทงบาร์อยู่เลย
เกี่ยวไปเล่าให้เจฟังเก็บเกี่ยว
โอเอสไงในชุดนอนไม่ใช่
เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว
อ่ะผมไปปรึกษากันมาแล้วครับ คุณขอสองวันใช่ไหมครับ
นะครับ
สองวันผมขอสองล้านห้าครับ
สองวันสองล้านห้า
ถ้าเกิดตกลงกันไม่รู้เรื่องก็ไปสภาตอนนี้เลยครับ
สองวันสองล้านห้า
อยู่เล่นก่อน
ถ้าพรุ่งนี้สองล้านครับ
วันนี้วันนี้ล้านล้านหนึ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ล้านห้าก็
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
มันคุยอยู่
มันเปิดกันเลยไม่ได้เหรอวะ
สองวันสองล้านห้า
มันมันเปิดกันเลยไม่ได้เหรอวะ
งั้นไปสภาเลยก็ได้ครับ
ไปครับไปไปไป
ได้ครับ
เฮีย
งั้นเจอกันที่สภาเลยครับ
สภาแล้วพี่จอน ฟังแค่นี้แหละพี่ไปแล้ว
ไป ไอ้เหี้ย โอ้ย ฮิโรชิอี นี่แน่ก็ก็กลัว